โจทย์ข้อ 6 เป็นเรื่องปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกครับ เดี๋ยวเราอ่านโจทย์แล้วผมจะวาดภาพปรากฏการณ์ตามที่โจทย์กำหนดเอาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นข้อมูลต่างๆ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ฟังก์ชันงานของโลหะชนิดหนึ่งเนี่ยนะครับเท่ากับ 4.80 อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ตรงนี้โจทย์เริ่มจากการกำหนดฟังก์ชันงาน W ใหญ่ของโลหะชนิดหนึ่งนะครับว่าเท่ากับ 4.80 อิเล็กตรอนโวลต์ จากนั้นก็บอกว่าจะต้องฉายแสงที่มีความยาวคลื่นเท่าใดในหน่วยนาโนเมตร เน้นนะครับว่านาโนเมตร ก็คือโจทย์อยากจะรู้แลมด้าของแสงครับว่าเป็นเท่าไหร่ แต่ต้องเป็นหน่วยนาโนเมตรนะครับ แล้วก็แสงที่ว่านี้เนี่ยเขาบอกว่าจึงจะทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกจากขั้วแคโทดนะครับ ซึ่งทำจากโลหะที่เรากำหนดในตอนแรกว่ามีฟังก์ชันงานเท่ากับ 4.80 อิเล็กตรอนโวลต์ แล้วก็บอกว่าอิเล็กตรอนที่ว่าเนี่ยสามารถหลุดแล้วเคลื่อนที่ไปถึงขั้วแอโนดได้พอดีนะครับ โดยเขากำหนดบอกว่าศักย์ไฟฟ้าที่แอโนดเนี่ยต่ำกว่าแคโทดอยู่ 1.80 โวลต์นะครับ โอเค ผมวาดภาพให้ดูนะครับ ก็คือว่าตอนนี้เรามีตัวโลหะชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาจะเอามาทำเป็นขั้วแคโทดครับ ผมก็บอกว่าสมมุติว่าเราเอาโลหะชิ้นนี้นะครับ มาทำเป็นขั้วแคโทด ก็คือขั้วด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นตัว แคโทดนะครับ แล้วเราก็จะมีขั้วอีกขั้วหนึ่งก็อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ขั้วนี้ก็คือขั้วแอโนดนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็กำหนดให้ขั้วแคโทดที่ว่าเนี่ยนะครับทำจากโลหะที่มีฟังก์ชันงาน W ใหญ่นะครับ ก็คือ W ใหญ่นะครับเดี๋ยวเขียนไว้ข้างบนแล้วกันนะครับ W ใหญ่เท่ากับ 4.80 อิเล็กตรอนโวลต์ครับ จากนั้นเขาก็บอกว่าสิ่งที่เขาทำการทดลองก็คือว่า เขาจะทำการฉายแสงนะครับ ลงบนขั้วแคโทดที่ทำจากโลหะชิ้นเนี่ยนะครับ ก็คือเราก็จะมีแสงฉายลงมานะครับ โดยแสงที่ว่านี้เนี่ยเขาอยากจะรู้ว่ามีความยาวคลื่นแลมด้าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ จึงจะทำให้นะครับมีอิเล็กตรอนนะครับอิเล็กตรอนนะครับก็ เป็นประจุลบนะครับ มีอิเล็กตรอนหลุดออกมาครับนะอิเล็กตรอนเนี่ยจะหลุดออกมา แล้วก็หลุดออกมาแล้วก็เคลื่อนที่มาถึงขั้วแอโนดพอดีนะครับ โดยที่เขากำหนดให้นะครับว่า ขั้วแอโนดเนี่ยจะมีศักย์ไฟฟ้าต่ำกว่าขั้วแคโทดอยู่ 1.8 โวลต์นะครับ ก็คือแบบนี้ นะครับ ก็คือตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีศักย์ไฟฟ้าต่ำกว่าอยู่ 1.80 โวลต์ครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เริ่มต้นเนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาทั้งหมดนะครับเราก็เอามาวาดอยู่ในภาพแล้วนะครับผมก็ขอขยับโจทย์ขึ้นไปนะครับทีนี้จากเหตุการณ์ที่โจทย์กำหนดเนี่ยก็คือว่ามันจะเริ่มจากการที่มีปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกตรงขั้วแคโทดครับจากการที่มีแสงเนี่ยตกกระทบโลหะที่ใช้ทำขั้วแคโทดนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็จะใช้ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกกับการเกิดตัวโฟโตอิเล็กตรอนตรงนี้นะครับบนขั้วแคโทดครับโดยเราพบว่านะครับแสงที่ตกกระทบตัวนี้นะครับตัวโฟตอนเนี่ยก็จะมีพลังงานนะครับเท่ากับ H นะครับแล้วก็ F นะครับ จากนั้นเนี่ยพลังงานตรงส่วนนี้ของโฟตอนนะครับส่วนหนึ่งก็จะถูกเสียไปจากฟังก์ชันงาน W ใหญ่เพื่อจะทำให้มีโฟโตอิเล็กตรอนหลุดออกมาพลังงานส่วนที่เหลือเนี่ยก็ จะเป็นพลังงานจลน์สูงสุดของตัว อิเล็กตรอนที่หลุดออกมาครับจากปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกตรงส่วนนี้เนี่ยเราจะเขียนความสัมพันธ์ระหว่างพลังงาน3ส่วนก็คือพลังงานของโฟตอนนะครับแล้วก็ฟังก์ชันงาน W ใหญ่แล้วก็พลังงานจลน์สูงสุดของโฟโตอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาได้ว่านะครับมาเขียนทางด้านขวามือนะครับก็คือ H นะครับ F ก็คือพลังงานของโฟตอนเนี่ยส่วนหนึ่งจะถูกใช้ไปกับฟังก์ชันงานเพื่อจะทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอนนะครับแล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็นพลังงานจลน์สูงสุดของตัวโฟโตอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาครับนะ ความสัมพันธ์ตรงนี้ก็คือเป็นความสัมพันธ์ส่วนที่เกิดตัวโฟโตอิเล็กตรอนนะครับก็คือตามปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกของเรานะครับสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยคือโจทย์ถามส่วนตรงนี้ครับโจทย์ถามว่าแสงก็คือแสงตรงนี้นะครับมีความยาวคลื่นเท่าไหร่เราจะพบว่าตามสมการนี้เนี่ยมันก็อยู่ในรูปของความถี่เราก็จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของความยาวคลื่นแลมดานะครับเพื่อจะให้ตรงกับสิ่งที่โจทย์ถามนะครับเราก็บอกว่าสำหรับในกรณีของแสงเนี่ยเราก็มีความสัมพันธ์พื้นฐานก็คืออัตราเร็วแสง c นะครับมันจะเท่ากับความถี่คูณกับความยาวคลื่นเพราะฉะนั้นตัวความถี่ก็จะเท่ากับการเอาแลมดาย้ายไปหารนะครับก็คือว่า ความถี่ f ก็จะเท่ากับ c หารด้วยแลมดาผมก็จะเอาความถี่ f ตัวนี้นะครับซึ่งเท่ากับ c หารด้วยแลมดาเอาไปแทนลงในสมการเดิมครับนะเพื่อที่จะเปลี่ยนรูปให้อยู่ในรูปของความยาวคลื่นแลมดานะครับเราก็จะได้สมการออกมาเป็น h นะครับแล้วก็คูณหารด้วย c ส่วนด้วยแลมดาครับเท่ากับฟังก์ชันงาน w ใหญ่บวกกับแล้วก็พลังงานจลน์สูงสุดของตัวโฟโตอิเล็กตรอนที่หลุดออกมานะครับเราเปลี่ยนทางด้านซ้ายมือไปเรียบร้อยนะครับตัว h เนี่ยก็เป็นค่าคงตัวนะครับ c เนี่ยก็เป็นค่าคงตัวนะครับก็คืออัตราเร็วแสงเพราะงั้นทางซ้ายมือก็เรียบร้อยนะครับส่วนทางด้านขวามือเราก็มาดูทีละตัวนะตัวฟังก์ชันงาน w ใหญ่เนี่ยโจทย์กำหนดมาให้เลยครับตัวนี้นะโจทย์กำหนดมาให้เลยว่าเท่ากับ 1.80 อิเล็กตรอนโวลต์ครับนะแต่ว่าเพื่อให้เราใช้หน่วยของพลังงานเนี่ยตรงกัน เราก็จะเปลี่ยนจากหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์เนี่ยเป็นหน่วยจูล เราก็จะใช้ ตัว E นะครับ ตัว E เข้าไปคูณครับ E ก็คือ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นหน่วยจูลนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตัวฟังก์ชันงาน W ใหญ่ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหาและ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็เรียบร้อยครับ นะครับ ตัวทางด้านซ้ายมือก็จะมีตัวแลมดาที่เราต้องการทราบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน เราก็จะเหลือตัวทางขวามือครับที่เราต้องพิจารณาเพิ่มเติม ตัวทางขวามือเนี่ยก็คือพลังงานจลน์สูงสุดของตัวโฟโตอิเล็กตรอนที่หลุดออกจากขั้วแคโทดครับ เรามาดูในรูปทางด้านซ้ายมือนะครับ ในรูปทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเห็นได้ว่าวิธีการที่เขาจะใช้ในการหาตัวพลังงานจลน์สูงสุดของโฟโตอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเนี่ยก็คือใช้วิธีการต่อนะครับความต่างศักย์เข้ากับขั้วแคโทดแล้วก็ขั้วแอโนดนะครับ โดยขั้วแคโทดที่ว่านี้เนี่ยก็จะมีศักย์ไฟฟ้าสูงกว่าทางขั้วแอโนดเนี่ยอยู่ 1.80 โวลต์นะครับ ตัวนี้คือความต่างศักย์นะครับระหว่างแคโทดกับแอโนดนะครับ จากนั้นเนี่ยพอโฟโตอิเล็กตรอนมันหลุดออกจากขั้วแคโทดนะครับ มันก็จะมีสนามไฟฟ้าซึ่งเกิดจากความต่างศักย์ระหว่างแคโทดกับแอโนดครับ สนามไฟฟ้าที่ว่านี้จะทำให้เกิดงานบนอิเล็กตรอนที่กำลังเคลื่อนที่ โดยงานที่ว่านี้เนี่ยจะมีผลทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยนะครับมีพลังงานจลน์ลดลงลดลงเรื่อยๆ ซึ่งในที่นี้เนี่ยโจทย์กำหนดบอกว่าโฟโตอิเล็กตรอนที่ว่านี้จะหลุดจากขั้วแคโทดแล้วก็เคลื่อนที่มาถึงขั้วแอโนดตรงนี้พอดีครับนะมันก็จะหมายความว่าเคลื่อนที่มาถึงตรงตำแหน่งแอโนดพอดีก็คือตรงตำแหน่งแอโนดเนี่ยนะครับตัว โฟโตอิเล็กตรอนเนี่ยหยุดนิ่งครับ นะเมื่อเราพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างงานจากสนามไฟฟ้าระหว่างขั้วแอโนดกับขั้วแคโทดเนี่ยนะครับที่กระทำต่ออิเล็กตรอนเนี่ยเราจะพบว่านะครับงานจากตัวสนามไฟฟ้าที่ว่านี้เนี่ยจะเท่ากับการเปลี่ยนพลังงานจลน์ของตัวอิเล็กตรอนครับเนื่องจากว่าตอนต้นเนี่ยมีพลังงานจลน์เท่ากับ EK max ครับแล้วตอนท้ายเนี่ยหยุดนิ่งพลังงานจลน์ก็เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นพลังงานจลน์ที่ลดลงนะครับก็จะเท่ากับ EK max นะครับเพราะว่าเริ่มจาก EK max นะครับแล้วกลายเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นก็พลังงานจลน์ที่เปลี่ยนไปก็จะเท่ากับ EK max ซึ่งพลังงานจลน์ที่เปลี่ยนไปตรงนี้จะเท่ากับงานจากสนามไฟฟ้านะครับที่กระทำต่อตัวอิเล็กตรอน ซึ่งงานจากสนามไฟฟ้าตรงนี้เราสามารถคำนวณได้นะครับจากค่าความต่างศักย์ตรงนี้ ความต่างศักย์ 1.80 โวลต์ที่ว่านี้เนี่ยเราก็จะเรียกว่าความต่างศักย์หยุดยั้งครับก็คือ V ตัวห้อย S นะครับซึ่งเราจะทำการคำนวณงานโดยการใช้ค่าความต่างศักย์หยุดยั้ง ซึ่งงานที่ว่านี้จะเท่ากับพลังงานจลน์สูงสุดของอิเล็กตรอนครับ นั่นก็คือว่านะครับผมขอเขียนด้านล่างนะครับ นั่นก็คือว่าเราจะได้ว่านะครับ ตัว EK max ที่ว่านี้เนี่ยนะครับมันจะเท่ากับงานจากสนามไฟฟ้าที่กระทำต่อตัวอิเล็กตรอน ซึ่งทำให้อิเล็กตรอนมีพลังงานจลน์ลดลงนะครับ งานที่ว่านี้เนี่ยคำนวณได้จากความต่างศักย์หยุดยั้ง Vs โดยการเอาประจุนะครับ เอาประจุของตัวอิเล็กตรอนนะครับคูณกับ Vs อิเล็กตรอนเนี่ยก็จะมีประจุเท่ากับ E ครับ ก็คือ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูลอมป์แล้วก็คูณกับ Vs ก็คือความต่างศักย์หยุดยั้งนั่นก็คือเท่ากับ E แล้วก็คูณกับ 1.80 ครับ หน่วยที่ออกมาก็จะเป็นหน่วยจูลนะครับ แบบนี้ ก็จะเห็นได้ว่าวิธีการที่โจทย์ทำการกำหนดส่วนต่างๆ ให้เราเนี่ยก็ตามที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับ แกนกลางของเรื่องนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับ แต่ว่าเขาจะทำการระบุค่าต่างๆ ในสมการของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกด้วยการระบุตามที่ผมอธิบายให้ฟังตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ สรุปได้ว่าผมขอมาเขียนทางขวามืออีกนิดนึงนะครับ ทางขวามือในกรอบสีขาวเนี่ยตัว EK max เนี่ยเราก็ได้ออกมาแล้วนะครับ ว่ามันเท่ากับ E แล้วก็คูณกับ 1.80 นะครับ หน่วยก็คือจูลนะครับ โอเคนะงั้นคุณจะสังเกตได้ว่าจากสมการเนี่ยนะครับ สมการนี้นะครับ ตัวที่เราต้องการทราบเนี่ยก็คือตัวแลมดาตัวนี้นะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่ โดยตัวอื่นนะครับ ตัวนี้ค่าคงตัว ตัวนี้ค่าคงตัวนะครับ ฟังก์ชันงานเรียบร้อยนะครับ EK max ก็เรียบร้อย เมื่อเราเช็คตัวแปรทั้งหมดเราก็พบว่าเราสามารถหาตัวแลมดาได้แล้วนะครับ ตามที่โจทย์กำหนด เพราะฉะนั้นผมจะทำการหาแลมดานะครับ โดยการย้ายก้อนทางขวามือย้ายมาหารนะครับ แล้วเอาแลมดาย้ายไปอยู่ทางขวามือ จากนั้นก็เขียนสลับข้างกันนะครับ เราจะได้ดูง่ายๆนะครับ โอเคนะ ผมขอขยับขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมาทำการคำนวณทางด้านซ้ายมือนะครับ เราก็จะได้ว่าตัวแลมดานะครับที่เราต้องการหานะครับ มันก็จะเท่ากับตัว h นะครับ แล้วก็ตัว c นะครับ แล้วก็หารด้วยนะครับ ฟังก์ชันงาน w ใหญ่ แล้วก็บวกด้วย ek max ครับนะครับ จากนั้นเราก็ทำการแทนค่าแล้วก็คำนวณก็จะได้แลมดาแล้ว แต่อย่าลืมว่าแลมดาเขาต้องการในหน่วยนาโนเมตรนะครับ ผมก็แทนค่านะครับ ตัว h เนี่ยก็อยู่ในหน้าแรกของข้อสอบนะครับ ก็คือเท่ากับ 6.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 ตัว c นะครับก็คืออัตราเร็วแสงก็อยู่ในหน้าแรกของข้อสอบเหมือนกัน ก็คือ 3 คูณ 10 กำลัง 8 เมตร per sec นะครับ แล้วก็หารด้วยงาน W ใหญ่นะครับ งาน W ใหญ่ของเราก็หามาแล้วนะครับ ก็คือเท่ากับ 4.80 แล้วก็คูณกับตัว E ซึ่งเป็นค่าคงตัวเท่ากับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 นะครับ แล้วก็บวกด้วย EK max EK max เราก็หามาแล้วนะครับ จากตัวด้านบนนี้แหละ ก็คือเท่ากับ 1.80 คูณกับค่า E แบบนี้นะครับ โอเคนะ จากนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าตรงนี้เราคำนวณออกมานะครับ ก็จะเป็นหน่วยเมตรนะครับแลมด้าก็คือความยาวคลื่นก็เป็นหน่วยเมตร เราต้องการเป็นหน่วยนาโนเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอขยับตัวเมตรออกไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนหน่วยเป็นนาโนเมตรเลยนะครับ เราบอกว่านาโนของเราเนี่ยก็คือตัว n เราต้องใส่ตัวคำนำหน้าหน่วยตัว n เข้าไปเพื่อให้เป็นนาโนเมตรนะครับ แต่ตัวนาโนเนี่ยคือ 10กำลังลบ9เราก็ต้องใส่ 10กำลัง9เข้าไปนะครับ เพื่อให้ก้อนนี้ก็คือเลข 1 แล้วก็ทำให้ค่าทั้งหมดไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ตามนี้นะ คราวนี้เราก็จะทำการคำนวณกันนะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะทำการคำนวณก็จะเห็นว่ามีตัว e ซึ่งเป็นค่าคงตัวเป็นตัวร่วมนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมขอดึงตัว e ออกนะครับ แล้วก็จะแทนตัว e ด้วย 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 แล้วก็คำนวณเลขกันทีเดียวนะครับ ก็จะได้ว่าข้างบนก็คือ 6.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 คูณอยู่กับ 3 คูณ 10 กำลัง 8 นะครับ แล้วก็หารด้วยนะครับ ตัว e ข้างล่างดึงออกมานะครับ ก็คือเท่ากับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 นะครับ แล้วตัวที่เหลืออยู่ก็จะเหลือตัวนี้นะครับ ก็คือเหลือ 4.80 แล้วก็เครื่องหมายบวก แล้วก็ 1.80 แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเท่ากับ 4.80 บวกกับ 1.80 อย่างนี้นะครับ เรียบร้อย จากนั้นก็มีตัวด้านหลังครับ เราก็เขียนให้เรียบร้อยนะครับ ตัวด้านหลังก็จะมีตัวเลขก็คือ 10กำลัง9ผมก็เอามารวมกันกับพวกตัวเลขนะครับ ก็คือ 10กำลัง9ส่วนตัวที่เป็นหน่วยก็คือตัวนาโนกับตัวเมตร ก็เขียนรวมกันเป็นนาโนเมตรครับ แบบนี้นะครับ โอเค คราวนี้เราก็ถึงเวลาคำนวณเลขกันได้แล้ว เราก็จะพบว่าตรงนี้นะครับ 4.8 บวกกับ 1.8 ตัวเนี้ยได้เท่ากับ 6.6 ครับนะตัวนี้ 2 ตัวนี้รวมกันได้ 6.6 ก็จะพบว่ามันมี 6.6 ข้างบน เพราะงั้น 2 ตัวนี้รวมกันเป็น 1 ครับ จากนั้นเราก็รวมตัวเลขที่เป็น 10 ยกกำลังต่างๆก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ย10กำลังลบ19 นะครับ ก็เอาขึ้นไปก็จะเป็นบวก 19 ผมขอเอาขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ก็คือเอามาบวก 19 ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วตรงนี้ก็หายไป จากนั้นก็รวมพวกตัวที่เป็นบวกก่อนนะครับ ตัวนี้ 9 บวกกับ 19 ก็เป็น 28 นะครับ แล้วบวกอีก 8 ก็เป็น 36 นะครับ แล้วมีลบ 34 อยู่นะครับ ก็จะเป็นลบ 34 บวกกับ 36 ก็จะเท่ากับบวก 2 ครับนะ คิดตามทันนะครับ เพราะงั้นตัว 10 ยกกำลังต่างๆ ตัวนี้ผมก็เอาออก แล้วสุดท้ายก็เหลือ 10กำลัง2แบบนี้นะครับ จากนั้นก็จะเหลือตัวเลขแค่ 2 ตัวครับ ก็คือเลข 3 หารด้วย 1.6 นะครับ คุณก็ไปตั้งหารได้เลยครับ เพราะว่ามันเป็นเลขอย่างต่ำแล้วนะครับ ก็เอา 3 หารด้วย 1.6 นะครับ มันจะได้ออกมาเท่ากับ 1.875 ครับ อย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะมี 10กำลัง2อยู่ ก็คือคูณด้วย 10กำลัง2แล้วก็หน่วยเป็นนาโนเมตรครับ จากนั้น 10กำลัง2เนี่ยเราก็คูณเข้าไปกับ 1.875 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 187.5 นะครับ หน่วยก็คือนาโนเมตรครับ นี่ก็คือความยาวคลื่นแลมด้าของแสงที่โจทย์ต้องการทราบ คุณก็เอา 187.5 ไปฝนคำตอบครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับโจทย์ข้อ 6 ก็ จริงๆแล้วก็เป็นโจทย์พื้นฐาน ซึ่งเราน่าจะได้ทำในตอนที่เราเรียนเนื้อหาในห้องเรียนอยู่แล้วนะครับ โดยที่ตัว จุดที่สำคัญก็คือว่าเราก็เขียนสมการของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกขึ้นมาได้ แล้วก็ส่วนของพลังงานจลน์สูงสุดของอิเล็กตรอนที่หลุดออกจากขั้วแคโทดเนี่ย ตัวนี้เราหาได้จากความต่างศักย์หยุดยั้งนะครับ ซึ่งเท่ากับ 1.80 โวลต์ตามที่โจทย์กำหนดนะครับ เราสามารถหาได้ โอเคนะครับ เพราะงั้นสำหรับข้อ 6 ก็ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไปที่ข้อสอบชุดต่อไปกันครับ